สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง UpFuture Channel นะครับสำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้ จะเป็นเรื่องที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติหลักการจัดตั้งสถาบันวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีระบบรางเป็นองค์การมหาชนนะครับ เพื่อศึกษาวิเคราะห์ วิจัยและประเมินความต้องการด้านเทคโนโลยีระบบรางในประเทศไทย และหลังจากนั้นเราจะไปติดตามความคืบหน้าของโครงการโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะครับ นั่นก็คือโครงการรถไฟทางคู่นะครับ โดยเราจะไปดูความคืบหน้าของรถไฟทางคู่ทั้ง เจ็ด สายนะครับ ว่ามีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว รวมถึงความคืบหน้าของโครงการต่างๆของกระทรวงคมนาคมนะครับ ทั้งรถไฟฟ้า ทั้งรถไฟทางคู่ รวมถึงรถไฟความเร็วสูงด้วยครับ รายละเอียดของข่าวติดตามได้ทาง UpFuture Channel ได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันก่อนนะครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับคณะรัฐมนตรีไฟเขียวจัดตั้งสถาบันวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีระบบราง โดยนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติหลักการจัดตั้งสถาบันวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีระบบรางหรือสทร.เป็นองค์การมหาชน ซึ่งจะอยู่ใต้กำกับดูแลการดำเนินกิจการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม จะมีหน้าที่ศึกษาวิเคราะห์ วิจัยและประเมินความต้องการด้านเทคโนโลยีระบบราง ในการวางแผนวิจัยด้านยุทธศาสตร์การพัฒนาเทคโนโลยีระบบราง เสนอแนะนโยบายและแผนงานในการกำหนดทิศทางงานวิจัย พัฒนาบุคลากร พัฒนาระบบทดสอบและทดลอง รวมทั้งการถ่ายทอดเทคโนโลยีทางด้านระบบราง โดยคณะรัฐมนตรีให้พิจารณาเรื่องการปรับอัตรากำลังและภารกิจที่ต้องไม่ซ้ำซ้อนกับหน่วยงานทางรางที่มี ซึ่งปัจจุบันกระทรวงคมนาคมเป็นผู้กำหนดนโยบาย กรมการขนส่งทางรางทำหน้าที่ในการกำกับดูแล โดยส่วนที่ยังขาดคือผู้ทำหน้าที่วิจัยถ่ายทอดเทคโนโลยี จึงต้องจัดตั้งสถาบันวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีระบบราง ซึ่งหลังจากนี้จะส่งพระราชกฤษฎีกาพร้อมมติคณะรัฐมนตรีแก่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาพิจารณาและประกาศในราชกิจจานุเบกษาต่อไป ทั้งนี้นะครับ สถาบันวิจัยระบบรางจำเป็นจะต้องเร่งดำเนินการเพื่อรองรับการดำเนินโครงการรถไฟความเร็วสูงเส้นทางกรุงเทพหนองคายหรือรถไฟไทยจีน ซึ่งในสัญญา สองจุดสาม ระบบรางระบบไฟฟ้าและเครื่องกล รวมทั้งจัดหาขบวนรถไฟและจัดฝึกอบรมบุคลากรที่กำหนดให้ฝ่ายจีน จะต้องถ่ายทอดเทคโนโลยีทางด้านการเดินรถและซ่อมบำรุงให้กับฝ่ายไทย สำหรับการตั้งหน่วยงานของรัฐประเภทองค์การมหาชนนะครับก็เพื่อให้เป็นองค์กรหลักในการบริหารจัดการด้านการรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีการต่อยอดเทคโนโลยีการวิจัยและการส่งเสริมอุตสาหกรรมทางต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำระบบรางบูรณาการระหว่างหน่วยงานรวมทั้งส่งเสริมงานวิจัยลดการพึ่งพาเทคโนโลยีระบบรางจากต่างประเทศรวมทั้งยังต้องเตรียมการในด้านการวิจัยและพัฒนาในอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าซึ่งระบบการขนส่งจะเป็นระบบหลักของประเทศเชื่อมต่อกับระบบการขนส่งอื่นๆและเตรียมพร้อมเป็นศูนย์กลางระบบรางในภูมิภาคอาเซียนอีกด้วย มาต่อกันที่โครงการโครงสร้างพื้นฐานอีกโครงการหนึ่งที่มีความสำคัญนะครับก็คือโครงการรถไฟทางคู่นะครับโดยความคืบหน้าณปัจจุบันนะครับโครงการรถไฟทางคู่เส้นฉะเชิงเทราคลองสิบเก้าแก่งคอยระยะทางหนึ่งร้อยหกกิโลเมตรนะครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสำหรับรถไฟทางคู่เส้นนี้นะครับก็สามารถเชื่อมต่อมายัง อี อี ซี ได้ถือเป็นรถไฟทางคู่เส้นที่มีความสำคัญนะครับผมมาต่อกันที่รถไฟทางคู่แยกถนนจิระขอนแก่นนะครับระยะทางหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดกิโลเมตรตอนนี้ความคืบหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เส้นที่สามนะครับเส้นมาบกระเบาแยกถนนจีระระยะทางหนึ่งร้อยสามสิบสองกิโลเมตรความคืบหน้า เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สายต่อไปนะครับสายลพบุรีปากน้ำโพระยะทางหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากิโลเมตรความคืบหน้าของการก่อสร้างนะครับ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มาที่สายใต้บ้างนะครับผมเส้นนครปฐมหัวหินระยะทางหนึ่งร้อยหกสิบเก้ากิโลเมตรความคืบหน้า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ช่วงหัวหินประจวบคีรีขันธ์ระยะทาง เก้าสิบ กิโลเมตรมีความคืบหน้า แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ช่วงประจวบคีรีขันธ์ถึงจังหวัดชุมพรระยะทาง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตรมีความคืบหน้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนรถไฟทางคู่อีกสองเส้นทางนะครับก็คือรถไฟทางคู่สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของแล้วก็รถไฟทางคู่สายบ้านไผ่นครพนมขณะนี้อยู่ในสถานะรอคอยการประมูลนะครับซึ่งคาดว่าจะเริ่มเปิดประมูลได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีกเส้นทางหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในการศึกษาแนวเส้นทางนะครับซึ่งเป็นรถไฟทางคู่สายใหม่ก็จะเป็นเส้นรถไฟทางคู่สายนครสวรรค์แม่สอดในระยะทาง สองร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรนะครับซึ่งสำหรับโครงการรถไฟทางคู่ในเฟสแรกนะครับจะรวมทั้งหมด สิบสอง เส้นทางด้วยกันซึ่งถ้าสร้างแล้วเสร็จนะครับจะมีความยาวรวมที่ สามพัน หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตร สำหรับโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่นะครับเป็นหนึ่งในโครงการสำคัญที่คาดว่าจะช่วยยกระดับศักยภาพการขนส่งสินค้าทางรางของประเทศได้ทั้งในเรื่องของการลดเวลาการขนส่งการครอบคลุมพื้นที่มากขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานต่างๆรวมถึงการพัฒนาเมืองต่อไปในอนาคตด้วย มาต่อกันอีกสักหนึ่งข่าวนะครับโดยนายพิศักดิ์จิตวิริยวศินรองปลัดกระทรวงคมนาคมกล่าวตอนหนึ่งในการเป็นประธานในการเปิดงานแสดงสินค้าและการประชุมด้านเทคโนโลยีระบบขนส่งทางราง Rail Asia สองพันยี่สิบ และกล่าวปาฐกถาในหัวข้อ Thailand Rail Development หรือการพัฒนาระบบรางของประเทศไทยที่สถานีรถไฟฟ้า Airport Rail Link มักกะสันว่าที่ผ่านมาระบบรางมีบทบาทต่อการคมนาคมขนส่งของไทยค่อนข้างน้อยเนื่องจากพัฒนาระบบขนส่งทางถนนเป็นหลักทำให้การเจริญเติบโตของเมืองกระจัดกระจายไม่ตอบสนองต่อจำนวนประชากรภายในประเทศที่เพิ่มขึ้นรัฐบาลจึงมุ่งเน้นการลงทุนระบบรางมากขึ้นเพื่อผลักดันระบบรางให้เป็นระบบหลักของการเดินทางและการขนส่งของประเทศไทยในอนาคตเพื่อดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศก่อให้เกิดการค้าระหว่างประเทศการจ้างงานการท่องเที่ยวและการขยายตัวทางเศรษฐกิจ นายพิศักดิ์ยังได้กล่าวต่ออีกนะครับว่าปัจจุบันทางรถไฟครอบคลุมพื้นที่กว่า สี่สิบเจ็ด จังหวัดรวมระยะทาง สี่พันสี่สิบสี่ กิโลเมตร แต่ยังไม่เพียงพอเพราะสัดส่วนของทางรถไฟเป็นทางเดี่ยวต้องผลักดันโครงการรถไฟทางคู่และรถไฟความเร็วสูงให้มีเส้นทางเพิ่มมากขึ้นโดยคาดว่าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รถไฟทางคู่จะแล้วเสร็จเพิ่มอีก ห้า สายคิดเป็นระยะทางกว่า เจ็ดร้อย กิโลเมตรซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งทางรางและเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศช่วยกระจายความเจริญสู่ภูมิภาคและท้องถิ่นต่างๆรวดเร็วมากขึ้น นายพิศักดิ์ยังได้กล่าวต่ออีกนะครับว่านอกจากนี้ยังมีโครงการรถไฟความเร็วสูงซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างสองโครงการด้วยกันก็คือโครงการรถไฟความเร็วสูงเส้นทางกรุงเทพนครราชสีมาและโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินและอยู่ระหว่างเตรียมพร้อมดำเนินโครงการอีกหกโครงการอาทิเช่นเส้นทางกรุงเทพหัวหินกรุงเทพพิษณุโลกและเส้นทางส่วนต่อขยายระยองจันทบุรีตราดซึ่งหากแล้วเสร็จทั้งหมดจะเป็นระยะทางของรถไฟความเร็วสูงรวมกว่า สองพันสี่ร้อยหกสิบหก กิโลเมตรสำหรับโครงการรถไฟฟ้าในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเมื่อโครงการทั้งหมดแล้วเสร็จจะมีจำนวน สิบสี่ สายทางรวมสถานีทั้งหมดนะครับ สามร้อยหกสิบเจ็ด สถานีคิดเป็นระยะทางกว่า ห้าร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาการจราจรได้อย่างดีคาดว่าโครงข่ายรถไฟฟ้าในเขตกรุงเทพและปริมณฑลทั้งหมดจะแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นายพิศักดิ์ยังได้กล่าวเพิ่มเติมด้วยนะครับว่ากระทรวงคมนาคมให้ความสำคัญกับการพัฒนาระบบรางในทุกภูมิภาคโดยภายในปี สองพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไทยจะมีระบบรางขนาดใหญ่ที่เข้าถึงทุกภูมิภาคของประเทศ และเมื่อโครงการทั้งหมดตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีแล้วเสร็จ จะเป็นการยกระดับมาตรฐานรถไฟไทยให้เจริญก้าวหน้า เป็นการลงทุนเพื่อวางรากฐานความมั่นคงด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมของไทยในระยะยาว ซึ่งทั้งหมดจะสนับสนุนให้ไทยเป็นศูนย์กลางด้านการคมนาคมขนส่งและโลจิสติกส์ของภูมิภาค ซึ่งจะสร้างศักยภาพและโอกาสใหม่ทางการค้า การลงทุน การท่องเที่ยว รวมถึงสนับสนุนการขยายตัวของเมืองและพื้นที่เศรษฐกิจโดยรอบเส้นทาง เกิดการกระจายรายได้ ความเจริญอย่างทั่วถึงและลดความเหลื่อมล้ำอีกด้วย ครับนั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้นะครับ เป็นข่าวดีๆที่เอามาฝากให้เพื่อนๆทุกคนได้รับฟังกันนะครับ ทั้งเรื่องของรถไฟทางคู่ รถไฟความเร็วสูง แล้วก็เรื่องของรถไฟฟ้านะครับผม ข่าวสารเพิ่มเติมสามารถติดตามได้ทาง UpFuture Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆทาง UpFuture ในคลิปต่อๆไป ขอบพระคุณมากครับ